สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับผม วันนี้มี มีดนะครับที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนนะครับ มาแบ่งและก็แนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็จะมีอยู่2แบบนะครับแบบตอกลายแล้วก็แบบผิวเรียบนะครับ แบบตอกลายจะเป็นมีดแรมโบ้นะครับ ชุดนี้ราคาพิเศษเลยนะครับ ใบเปล่านะครับใบละนะครับใบละ 1,100 บาทนะครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ 1,100 บาทเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่มีดแรมโบ้เล่มที่1นะครับ ใบยาวนะครับ11 นิ้วนะครับ ใบกว้าง 2.2 นะครับ สันอยู่ประมาณ5 มิลครับ ตอกลายด้านซ้ายและขวาเลยนะครับ 1,100 บาทครับ ใบที่2นะครับ ความยาวใบมีด 10.9 นิ้วครับ ใบกว้าง 2.1 นิ้วครับ สันอยู่ที่5 มิลครับ สวยงามมากนะครับ เหล็กตลับลูกปืนนะครับ เป็นงานตีร้อนนะครับชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ เหล็กตลับลูกปืนนี่ต้องชุบน้ำมันนะครับ ถ้าชุบน้ำนี่กรอบนะครับชุบน้ำมันมันก็จะเหนียวนะครับ ถือเป็นเหล็กเทพอย่างหนึ่งเลยนะครับเหล็กตลับลูกปืนนะครับใช้งานอย่างดีนะครับคมไหลคมลื่นนะครับ ใบที่3 11 นิ้วครับ ใบกว้าง 2.05 นะครับ หรือ2 นิ้วก็ได้ครับนี่ครับ สันอยู่ที่5 มิลครับ เล่มที่3เล่มที่4ครับ ใบยาว11 นิ้วครับ ใบกว้าง2 นิ้วครับ สัน5 มิลครับ ใบที่5ครับ ใบยาว 11.1 นิ้วครับ ใบกว้าง2 นิ้วครับ ใบนี้ ตัวนี้จะเป็นคราบนะครับเดี๋ยวก่อนส่งผมจะเก็บฝอยให้อีกทีนะครับ เรียบกริบเลยนะครับตอนนี้ก็เป็นคราบน้ำมันคราบอะไรเงี้ยเป็นคราบติดนะครับ เป็นธรรมดานะครับ แต่ว่าก่อนส่งแล้วผมก็จะเก็บงานนะครับก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ เอาต่อไปเป็นสไตล์มีดแคมป์นะครับ มีดแคมป์นะครับ ใบยาว 10.1 นิ้วนะครับ ใบเป็นใบที่6ใบที่6นะครับใบยาว 10.1 นิ้ว ใบกว้าง 2.1 ครับ สันอยู่ประมาณ 5.5 มิลงานตีไล่ปลายนะครับ ปลายหนานะครับปลายจะไม่บางมากนะครับ ตัวนี้เป็นผิวขัดขาวนะครับ เกือบเป็นผิวซาตินแล้วนะครับ ใช้กระดาษทรายเบอร์120ถูตามแนวยาวอีกนิดหน่อยก็จะกลายเป็นผิวซาตินแล้วนะครับ ราคาเดียวกันนะครับ 1,100 บาทนะครับ ต่อไปใบที่7นะครับ ยาว 9.9 ครับ ใบกว้าง2นิ้วครับ2นิ้วนะครับ สัน 5.5 มิลครับ ราคาเดียวกันนะครับ 1,100 บาทนะครับ ใบที่8นะครับ2 4 5 6 7 8 8ใบที่8นะครับ ใบยาว 10.1 นิ้ว ใบกว้าง2นิ้วครับ สันเท่ากันหมดนะครับประมาณ 5.5 มิลนะครับไม่เกิน6นะครับ ใบที่9ครับ ใบยาว 10.2 นิ้วใบกว้าง 2.1 นิ้วนะครับ สันประมาณ5มิล 5.5 มิลโดยประมาณนะครับ ใบที่10ครับ ใบยาว 10.1 นิ้ว ใบกว้าง2นิ้วครับ ใบสุดท้ายครับใบที่11ครับ ใบยาว 10.2 นิ้วใบกว้าง2นิ้วหน่อยๆ 2.05 เกือบ 2.1 นิ้วนะครับ มองมุมนี้ครับด้านขวาจับจะสวยนะครับ เพราะว่ากล้องอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ เอาละครับ ใครสนใจมีดแลมโบ้หรือ มีดแคมป์นะครับราคาเดียวกันครับ 1,100 บาท นะครับต้อนรับ ปีใหม่เมืองนะครับหรือว่า วันสงกรานต์นะครับ ชอบเล่มไหนก็ทักทายมาได้นะครับแรมโบ้มีดแคมป์นะครับ 1,100 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับสวัสดีครับ